สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้นะคะ เราจะทำการออกแบบกระปุกออมสินของเราค่ะ เราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะเด็กๆ อุปกรณ์ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกระดาษ เอ สี่ ค่ะ ดินสอ และตามด้วยสีค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างคลิปวิดีโอการออกแบบกระปุกออมสินค่ะ ไปชมกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอทำได้ใช่ไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมล้างไม้ล้างมือ เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นถ่ายภาพผลงานมาส่งคุณ Kru thungmay นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ